สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้าระบายแนวทางของวันจันทร์จากวันที่ 23 เดือน 6 มิถุนายน 2568 จ้าสำหรับผลฮั่งเส็งของวันที่ 20 วันศุกร์ที่ผ่านมาจะเดือน 6สำหรับแนวทางของเราจะผลสรุปของเราก็มาสรุปผลย้อนหลังกันก่อนเนาะให้ตัวได้ไปเนี่ยก็เพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะ ฮั่งเส็งรอบเช้าจะแนวทางเลขเด่นเด่น 6 กับ 5 จ้าสำหรับผลของรอบเช้าคือ 4 5 9 ล่าง 8 5สำหรับบน59เนาะมาตัวเก่าอีกเนาะจะตัวเก่าแอดจอยบ่ได้จับให้จ้ะมาตัวเก่าอีกแล้ว วันที่ 19ก็มา95มารอบบ่าย วันที่ 20 มาหาเก้ารอบเช้าจ้าน่าเสียดายเนาะโอ้โหสำหรับล่าง 8 5เข้า58จ้าจับคู่ได้2ตัวล่าง เด่นหายรุดหาของเฮามา2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับบนนี่คือมาหาเก่าจับคู่ผาดไปเนาะหาเก่าตัวมาตัวเก่าบ่ได้จับหายตัวเก่าเลขกระจายสำหรับรอบบ่ายเด่น2กับ1ผลของรอบบ่ายจะ048ล่าง74สำหรับแนวทางของเฮารอบบ่ายถือว่าพลาดไปเนาะแนวทางของเฮามารอบเช้านะจ๊ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของที่20จ้าตามนี้เลยจ้ะสำหรับผลสรุปจากวันที่23มื้อนี้วันจันทร์รุ่นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เราจะเปิดจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จะติดตามแอดจอยได้แค่ทางนี้ทางเดียวจะ YouTube จอยพารวย Channel เนาะแอดจอยบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้าถ้าอยากติดตามแนวทางก็คือ YouTube อย่างเดียวเลยจ้าฝากด้วยละกันเนาะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่น1กับ0วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า14 15 18 19คู่สุดท้าย17จ้า04 05 09 08 07สำหรับรอบบ่ายให้เด่น3กับ2 3 5 3 9 3 8 3 7 30 30 คู่เด่นบ่ายใส่เช้า แต่ว่าคู่เด่นเช้าใส่บ่ายบ่ได้จับให้เนาะ สำหรับเด่น 2 4 2 5 29 28 ตามด้วย 27 จ้า สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่าย 2 เน้น 29 กับ 25 38 30 09 08 15 17 สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่ 23 วันจันทร์ แนวทางของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มื้อนี้ขอให้มาปังๆ เด้งๆ ละกันเนาะ จั่งใดก็รับชมไว้เป็นแนวทาง จะมีตัวมักตัวชอบจั่งตามเนาะ บ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้ แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะ จะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เต็มๆ เช้าบ่ายเลยละค่ะเนาะ โชคๆ มั่นๆ กันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า